เออยี่หนูขี่เลย
สูงเหมือนกันนะเนี่ย ไปไหม
ครับถ้าไหลเร็วเราต้องดึงเบรกชะลอตลอดทางนะครับ อย่าปล่อยให้ไหลเร็วเกินนะครับ ถ้าไหลเร็วเกินมีโอกาสชนทางฝั่งแล้วพลิกคว่ำได้นะครับ เราต้องดึงเบรกชะลอความเร็วนะครับ อ่าพร้อมนะครับ
ใจสั่นมากเลย
โอปาช้อนช้อนนี่โอปาเบรกนะ
เอ๊ะ หัวใจจะวายกัน ตกใจเลย เอาเบรกไม่ยอมเบรก ดัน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  โอ้ย โอ้ หวาดเสียวมาก